หัวข้อที่ เจ็ดจุดสอง ค่ะ ความจุความร้อนหรือ heat capacity ในหัวข้อนี้ต้องเข้าใจความหมายของคำว่าความจุความร้อนนะคะ ว่าความจุความร้อนคือ ปริมาณความร้อนที่ทำให้สารมวลหนึ่งหน่วย มีอุณหภูมิสูงขึ้นหนึ่งองศาหน่วย ทำไมอาจารย์หนึ่งพูดว่ามวลหนึ่งหน่วย เพราะคำว่ามวลหนึ่งหน่วยตัวนั้น หนึ่งหน่วยในที่นั้นอาจจะเป็นหน่วยกรัม หรือจะเป็นหน่วยปอนด์แมส หรือจะเป็นหน่วยโมลก็ได้ ถึงใช้คำว่าเป็นสารหนึ่งหน่วย และมีอุณหภูมิสูงขึ้นหนึ่งองศาหน่วย เพราะว่าอาจจะทำให้สูงขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียส สูงขึ้นหนึ่งองศาฟาเรนไฮต์ หรือสูงขึ้นหนึ่งองศาเคลวินก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยของความจุความร้อน มันจึงเป็นรูปของพลังงาน หารด้วยผลคูณของหน่วยมวลหรือโมลก็ได้ กับความแตกต่างของอุณหภูมิ ซึ่งตอนนั้นที่เราเรียนเรื่องของอุณหภูมิและความดันไปแล้วเนี่ย ในบทที่หนึ่งนะคะ ครูเคยบอกแล้วว่าไอ้ตัวเลขข้างหลังตรงเนี้ยที่เป็นความจุความร้อนที่เป็นอุณหภูมิพวกเนี้ย มันไม่ใช่ระดับของอุณหภูมิ แต่มันคือผลต่างของอุณหภูมิ นะคะอ่ะและนี่คือหน่วยที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆในเรื่องของความจุความร้อนนะคะ ในหัวข้อนี้อาจารย์ขอไม่ได้พูดรายละเอียดเยอะ ถ้าเกิดอยากจะรู้ขอให้ไปอ่านในชีทเพิ่มเติมว่าแต่ละอันที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ อาจารย์ขอพูดในสิ่งที่จะใช้แล้วไฮไลท์สิ่งสำคัญไปเลยว่า ความจุความร้อนเนี่ยมันมีนิยามสองแบบ คือ หนึ่ง คือความจุความร้อนที่ปริมาตรคงที่ สอง คือความจุความร้อนที่ความดันคงที่ และสมการที่ใช้การคำนวณนะคะ ก็ต้องรู้ว่าความจุความร้อนที่ปริมาตรคงที่จะเอามาใช้ในการหาเดลต้า U จากสมการ เจ็ดจุดแปด และความจุความร้อนที่ความดันคงที่นั้นจะมาหาค่าเดลต้า H ที่จากสมการ เจ็ดขีดสิบ นี่คือสิ่งที่อาจารย์จะใช้ค่ะ ส่วนสิ่งที่ควรจะรู้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของความจุความร้อนนั้น ซี พี กับ ซี วี ของสารเนี่ย ปกติแล้วเราอาจจะเคยเห็นค่า C ของ ซี พี ของน้ำที่เป็นตัวเลขค่าคงที่ สี่จุดสอง นะคะ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าปกติแล้วความจุความร้อนเนี่ยของสารหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ค่าคงที่ ตัวเลขที่เราเคยเห็นเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่พูดง่ายๆว่าเขาเป็นการประมาณการและเฉลี่ยให้มันใช้ตัวเลขเท่านั้นได้ แต่ถ้าจะคำนวณให้มันละเอียดขึ้น มันจะเป็นตัวที่เป็นสมการที่เป็นฟังก์ชันกับอุณหภูมิ เพราะเนื่องจากว่าความจุความร้อนเนี่ยนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิ แต่ผลของความดันเนี่ยมีผลน้อยมากๆ ความจุความร้อนเขาจึงบอกว่ามันจึงแปรผันตามอุณหภูมิ และสามารถแสดงในรูปของสมการ empirical ซึ่งอาจจะเป็นสมการ เจ็ดจุดหนึ่งสอง และ เจ็ดจุดหนึ่งสาม คำว่าสมการ empirical คือสมการจากการทดลองค่ะ ดังนั้นในตัวนี้เอง เจ็ดจุดหนึ่งสอง เจ็ดจุดหนึ่งสาม เนี่ย มันคือสมการที่อยู่ในตาราง appendix ที่ บี สอง ซึ่งสมการเหล่านี้นะคะ เขาย้ำว่าจะใช้ได้ดีกับกรณีที่ความดันต่ำมากๆ เพราะที่ความดันต่ำเนี่ยแก๊สจะประพฤติตัวเป็นอุดมคติ ถ้าความดันสูงมากๆเนี่ยสมการเหล่านี้มันก็จะไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะใช้ได้ดีกับช่วงอุณหภูมิหนึ่งหนึ่งเท่านั้น หมายความว่าถ้าสมการของอะซิโตนเนี่ยให้ค่าตัวเลขอะไรต่างๆเหล่านี้มา ซึ่งจะมาพูดต่อว่าให้มาแล้วความหมายว่ายังไงนะคะ แต่สิ่งที่เขาบอกคือมันจะมี range of T ก็คือพูดง่ายๆว่าช่วงของอุณหภูมิที่จะใช้ค่าต่างๆตามสมการเหล่านี้ได้ตัวเลขเหล่านี้ได้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงอุณหภูมิด้านหลังเท่านั้น เพราะช่วงอุณหภูมินี้เป็นช่วงอุณหภูมิที่เขาใช้ทดลองเพื่อได้มาซึ่งตัวเลขเหล่านี้ เขาถึงเรียกว่าสมการ empirical ค่ะ นะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาสอนวิธีใช้อีกทีนึงนะ แต่ให้รู้แล้วว่าสมการ empirical เนี่ยก็คือสมการที่ได้จากการทดลอง โดยจากทดลองตัวนั้นเองเนี่ยมันก็จะเห็นว่าตัวแปรที่เกิดขึ้นเนี่ยความจุความร้อนมันจะขึ้นกับอุณหภูมิ โดยที่มันจะมีค่าคงที่ A B C ซึ่งค่าคงที่ A B C เนี่ยมันก็คือค่าคงที่ที่เกิดจากเอาผลการทดลองที่หาค่า ซี พี แล้วเนี่ยมาฟิตค่าแล้วก็หาดูว่าค่าที่ได้เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่นะคะ ก็เอามาเป็นตัวที่คำนวณต่อไป อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่ามันใช้ยังไงตาราง บี สอง เนาะ แต่สิ่งที่เราควรจะรู้ว่าเมื่อกี้นี้เรารู้แล้วว่า ซี พี กับ ซี วี ต่างกัน ตัว ซี วี ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไปใช้ในการคำนวณหาค่า Delta U ตัว ซี พี ตัวนี้เป็นตัวที่เราจะไปหาค่า Delta H นะ แต่แต่ตารางเมื่อกี้เนี่ย บี สอง เนี่ย ตาราง บี สอง มันเป็นตารางของค่า ซี พี แสดงว่าอาจารย์ไม่ได้ให้ค่าตารางของ ซี วี มา เพราะเราสามารถใช้ความสัมพันธ์ได้ว่า ถ้าสำหรับสารที่เป็นของแข็งหรือเป็นของเหลวนะคะ ซี วี เนี่ยจะมีค่าประมาณเท่ากับ ซี พี ได้เลย ก็มีค่าใกล้กัน แต่ถ้าเป็นแก๊สอุดมคตินะคะ เราจะบอกว่า ซี วี เนี่ยถ้าต้องการจะหาเนี่ยก็จะสามารถหาได้จาก ซี พี ลบ อาร์ นะคะ เพราะว่า ซี พี เท่ากับ ซี วี บวก อาร์ ซึ่ง อาร์ คงนี้คือค่าคงที่ของแก๊ส งั้นแสดงว่าจากตาราง บี สอง ที่ให้ค่า ซี พี มา นักศึกษาจะสามารถหาค่า ซี วี ได้ ถ้ามันเป็นของแข็งของเหลว ซี วี เท่ากับ ซี พี เลย ถ้ามันเป็นแก๊สอุดมคตินะคะ ซี วี ก็จะเท่ากับ ซี พี ลบ อาร์ ส่วนถ้ามันเป็นแก๊สผสมนะคะ จะเห็นว่านักศึกษาจะเคยเจอสมการแบบนี้บ่อยๆละ ว่าถ้าเป็นแก๊สผสมเนี่ยเนาะ เราก็ต้องรู้เศษส่วนมวลของแก๊สใดๆที่อยู่เป็นองค์ประกอบ แล้วเราก็หาว่า ซี พี ที่เป็นสารบริสุทธิ์เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ เราก็เอาเศษส่วนโมลเนี่ยเข้ามาคูณนะคะ มันก็จะทำให้เอามาหา summation ของผลรวมแต่ละอันเนี่ยก็จะได้เป็น ซี พี ของสารผสมได้นะคะ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้สมการ ซี พี เนี่ย มันเท่ากับ A บวก บี ที บวก ซี ที กำลังสอง ถูกไหม อ่า ในสมการนี้ A B C เมื่อกี้มันก็คือ อัลฟา เบต้า แกมมา นั่นแหละ เขาก็กำลังจะทำให้ดูว่าถ้า ซี พี มันมีสารหลายๆตัวนะคะ อัลฟา เบต้า แกมมา ก็จะมีหลายๆตัว หรือ A B C มีหลายๆตัว เราก็สามารถเอาสมการที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก เนี่ยมาแทนค่าแล้วจัดรูปกลายเป็นสมการที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ได้ ซึ่งกระบวนการในตัวอย่างสมการที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เนี่ย อาจารย์ได้ทำตัวอย่างเอาไว้แล้ว ในตัวอย่างที่ เจ็ดจุดหก นะคะ ว่าการคำนวณเนี่ยตัวเลขที่เอาเข้ามาแทนสำหรับแก๊สผสมแล้วเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อาจารย์ไม่เอามาออกข้อสอบแน่ๆนะคะ เพราะว่ามันคือการกดเครื่องคิดเลขมานั่งคำนวณนะคะ ซึ่งมันก็จะเสียเวลาแล้วมันไม่ได้วัดอะไรที่เป็นความรู้มากนะ แต่นักศึกษาสามารถที่จะไปอ่านดูแล้วก็ลองเช็คด้วยตัวเองได้นะคะ ว่าจากโจทย์ตัวนี้ที่ให้ไว้ในตัวอย่าง เจ็ดจุดหก เนี่ย ถ้าไปลองเครื่องคิดเลขจิ้มดูคำตอบมันควรจะต้องตรงกับที่อาจารย์เฉลยไว้นะคะ อ่ะ ส่วนสิ่งที่สำคัญที่อาจารย์จะให้พวกเราดูต่างหากค่ะ ก็คือการที่จะเอา ซี วี หรือ ซี พี มาใช้ เพราะหลังจากนี้ตอนที่ดุลพลังงานเนี่ย อาจารย์ต้องหาดาวเดลต้า H หาค่าเดลต้า U แล้วค่าเดลต้า H เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะหาเดลต้า H เพราะเราเป็นระบบเปิดซะส่วนใหญ่ค่ะ ระบบปิดเราไม่ค่อยเจอ ซึ่งจะหาเดลต้า H เนี่ย แสดงว่านักศึกษาต้องสามารถหาค่า ซี พี จากตาราง บี สอง ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดจะหาเดลต้า U นะคะ เราก็สามารถหาเดลต้า U จาก ซี วี ได้เช่นกัน งั้นตัวอย่าง เจ็ดจุดสี่ เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นว่าตรงนี้เขาต้องการหาค่าความร้อนสำหรับการทำให้ไนตรัสออกไซด์เนี่ย ปริมาณ สองร้อย กิโลกรัมเนี่ย มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ในถังที่มีปริมาตรคงที่ งั้นเห็นไหม เขาพูดว่าในถังที่มีปริมาตรคงที่ งั้นพูดง่ายๆว่าเป็นถังปิดที่มีปริมาตรคงที่ เราจึงจะหาความร้อนจาก อินทิเกรต ซี วี ดี ที เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย ถ้าเราต้องการจะหาค่าพลังงานเนี่ย แล้วเราอยากจะหาเป็นมวลด้วย มันมีมวลก็ต้องเอามวลมาคูณนะ มันถึงจะได้กลายเป็น total ที่เป็นพลังงานทั้งหมด งั้นจากตัวนี้เองเนี่ย สิ่งที่นักศึกษากลับไปลองทำนะคะ คือ ซี วี ตรงนี้เนาะ เราจะเห็นว่ามันจะใช้ได้เมื่อ T มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส ตอนที่เราจะอินทิเกรต เราจึงจำเป็นต้องอินทิเกรตที่มันเป็นหน่วยที่เป็นองศาเซลเซียส เท่านั้น เพราะเขาบอกว่าสมการนี้ใช้ได้กับองศาเซลเซียส เนาะ อันที่สองที่ต้องให้ไปลองไปทำคือการอินทิเกรตแบบนี้อาจารย์เชื่อว่ามันไม่ได้ยาก จิ้มเครื่องคิดเลขได้นะคะ เพราะอินทิเกรต t ก็กลายเป็น t กำลังสองส่วนสองถูกไหม ก็มานั่งจิ้มขอบบนขอบล่างลบกัน แต่อาจารย์ไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะ มานั่งจิ้มเครื่องคิดเลขในห้องสอบ เพราะคุณอาจจะพลาดตอนจิ้มเครื่องคิดเลขได้ ไปหัดใช้เครื่องคิดเลขฟังก์ชันที่เป็นอินทิเกรตนะคะ เพราะอินทิเกรต ซี พี ดี ที คำนวณเนี่ย เจออยู่แล้วในห้องสอบแน่ๆ จะได้ไม่เสียเวลามานั่งจิ้มเครื่องคิดเลขเนาะ งั้นจากตัวนี้เองสิ่งที่ให้เห็นคือเขาให้ ซี วี มา สิ่งสำคัญคือดูว่า ซี วี ตัวนี้ T ต้องเป็นองศาอะไร ต้องแทนค่า T ตอน integrate ด้วยหน่วยนั้น เมื่อได้ออกมาแล้วนะคะ เราก็ทำได้ตัวเลขตัวนี้ ซึ่งเราตัวนี้มันจะเห็นว่าหน่วยของมันเนี่ย มันเป็นหน่วยที่เป็น specific internal energy เราอยากจะหาพลังงานโดยรวมของมวล สองร้อย กิโลกรัม เราก็เอา specific internal energy มาคูณมวล ก็จะได้คำตอบที่เป็นพลังงานที่เป็น total ค่ะ ตัวอย่างนี้ต่างหากที่อาจารย์ต้องเน้นให้พวกเราคือ เจ็ดจุดห้า นะคะ คือเรื่องของความจุความร้อนเนาะ ว่าความจุความร้อนที่ความดันคงที่เนี่ย หรือค่า heat capacity ที่ตาราง บี สอง เนี่ย เราเอามาใช้ทำอะไรได้ ตัวอย่างข้อนี้บอกว่าจงคำนวณหาความร้อนทำสำหรับที่ทำให้อะซิโตนในสถานะแก๊ส ปริมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยยี่สิบห้า เคลวิน เป็น สามร้อยสามสิบแปด เคลวิน ในถังที่ความดันคงที่ ในถังที่ความดันคงที่ งั้นแสดงว่าต้องใช้ค่า ซี พี เนาะ อ่ะ ถังที่ความดันคงที่แปลว่าอะไร เราก็รู้ทันทีว่าถ้าถังนั้นมีความดันคงที่ แสดงว่าการที่มันเพิ่มอุณหภูมิจาก สามร้อยยี่สิบเก้า เป็น สามร้อยสามสิบสาม เนี่ย แสดงว่ากระบอกตรงนี้ต้องเป็นกระบอกที่สามารถจะเคลื่อนที่ขึ้นลงได้ เพราะถ้ามันเป็น rigid ถูกไหม ปริมาตรคงที่ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นความดันจะสูงขึ้น แต่เขาบอกว่าถังตัวนี้มีความดันคงที่ งั้นหมายความว่าถังตัวนี้ต้องเป็นทรงที่ตรงฝาปิดเนี่ย มันสามารถที่จะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงเพื่อปรับให้ความดันในกระบอกตรงนี้ ระบบนี้มันคงที่ นะคะ มันก็คือแตกต่างกันแบบนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะหาค่า ซี พี โดย ซี พี ของอะซิโตนถ้ามองจากตาราง บี สอง อ่ะดูวิธีใช้กันแล้วนะ อันดับแรกหนึ่งก่อนเลย เราต้องรู้ก่อนว่าอะซิโตนในตาราง บี สอง เนี่ยมันมีสองสถานะ คือที่เป็น liquid กับเป็นแก๊ส งั้นต้องดูก่อนว่าตรงนี้ต้องการหาอะซิโตนที่เป็นสถานะอะไร ซึ่งพบว่าเขาระบุแล้วว่าเป็นสถานะที่เป็นแก๊ส งั้นตัวที่จะใช้คือตัวเลขข้อมูลบรรทัดที่สอง จากข้อมูลบรรทัดที่สองตรงนี้เองนะคะ เราก็จะเห็นว่าจากข้อมูลตรงนี้ อุณหภูมิที่ใช้ได้คือช่วงอุณหภูมิ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันสองร้อย ของหน่วย T ซึ่งหน่วย T ในที่นี้คือเขาใช้แทน T ด้วยองศาเซลเซียส ค่าที่เราจะใช้คือ สามสองเก้า กับ สามสามแปด มันเป็นเคลวิน เพราะฉะนั้นอันดับแรกตอนที่คุณจะใช้เนี่ย คุณต้องทำการเปลี่ยนอุณหภูมิเคลวินเนี่ย ให้กลายเป็นอุณหภูมิองศาเซลเซียสก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยโจทย์เขาก็ทำมาให้แล้วนะคะว่า สามร้อยยี่สิบเก้า เคลวินตัวนี้ก็คืออุณหภูมิ ห้าสิบหก องศาเซลเซียส สามร้อยสามสิบแปด ก็คืออุณหภูมิ หกสิบห้า องศาเซลเซียส โอเค อ่ะ ได้แล้วนะคะ ถัดจากนั้นเราได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ลองมาคำนวณดูนะคะ ว่าจากตัวนี้เองเนี่ย เมื่อเราต้องการจะคำนวณหาความหมายของตารางเนี้ยมันหมายความว่ายังไงบ้าง ความหมายของตารางตัวนี้ที่หนึ่งคือนักศึกษาต้องดูว่าเราจะใช้กับสถานะอะไร หลังจากได้แล้วช่วงอุณหภูมิที่จะใช้อยู่ในช่วงอุณหภูมิที่เขากำหนดไหม ถ้าไม่ใช่คำตอบที่ได้อาจจะเกิด error ถ้าจะเอาตัวเลขตารางนี้มาใช้ อันที่สามต้องดูค่ะว่าฟอร์มของตัวเลข A B C จากสมการตรงนี้นะคะ ตารางข้อมูลตรงนี้มันคือฟอร์มเบอร์อะไร ซึ่งมันมีอยู่สองฟอร์ม คือฟอร์มหนึ่งกับฟอร์มสอง แล้วเขาบอกมันเป็นฟอร์มหนึ่ง งั้นถ้าบอกเป็นฟอร์มหนึ่งแสดงว่าค่า ซี พี ต้องสามารถแสดงออกมาเป็นสมการ A บวก บี ที บวก ซี ที กำลังสอง บวก ดี ที กำลังสาม เราก็จะเห็นว่าค่าเขาให้มามี A มี B มี C มี D แต่ A B C นั้นเวลาที่เราจะอ่านจากตารางตัวนี้ A เผอิญมันไม่ได้เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าหก อะสิคะ ตารางตัวนี้การที่เขาเขียนว่า A คูณ สิบกำลังสาม ในตารางเขียนว่าตัวเลขคือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าหก ความหมายมันคือ A คูณ สิบกำลังสาม เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าหก เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่า A ก็เลยมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าหก คูณด้วย สิบกำลังลบสาม ค่ะ งั้นความหมายตัวนี้ B คูณ สิบกำลังห้า เท่ากับ ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้น B ก็เลยเท่ากับ ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ คูณ สิบกำลังลบห้า C คูณ สิบกำลังแปด เท่ากับ ลบสิบสองจุดเจ็ดแปด C ก็เท่ากับ ลบสิบสองจุดเจ็ดแปด คูณ สิบกำลังลบแปด และ D คูณ สิบกำลังสิบสอง เท่ากับ สามสิบสามจุดเจ็ดหก D ก็เลยเท่ากับ สาม สามสี่จุดเจ็ดหก คูณ สิบกำลังลบสิบสอง นะคะ ความหมายคือแบบนั้น เพราะฉะนั้นจากสมการตัวนี้เราจึงได้ค่า ซี พี ออกมาโดยการแทนค่า A B C เข้าไปในฟอร์มที่หนึ่ง และต้องรู้ว่า temp ตัวนี้ต้องเป็นหน่วยองศาเซลเซียสเท่านั้น เราก็ได้ทำการเปลี่ยนองศาเคลวินให้กลายเป็นองศาเซลเซียส แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ integrate นะคะ เพื่อได้ค่า delta H ออกมา และเมื่อได้ค่า delta H ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็พบว่า delta H ที่ได้เนี่ยจากหน่วยที่เราเช็คเรียบร้อยแล้ว มันออกมากลายเป็นกิโลจูล per โมล หน่วยถามว่าดูได้ไง ก็นี่ไงคะ หน่วยของ ซี พี คือกิโลจูล per โมลต่อองศาเซลเซียส integrate dt ก็คือองศาเซลเซียสคือ dt ก็ต้องเอามาคูณ เพราะฉะนั้น integrate ซี พี dt จึงออกมาเป็นหน่วยกิโลจูล per โมล และเมื่อตัวนี้ออกมาเป็นหน่วยกิโลจูล per โมลนะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือว่าแสดงว่าถ้าอยากจะหา delta H ของมัน นักศึกษาก็ต้องเอาจำนวนโมลเข้ามาคูณ แต่เขาให้มาเป็นปริมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม ก็เปลี่ยน สามร้อยห้าสิบ กรัมให้กลายเป็นโมล โดยการใช้ molecular weight ของอะซิโตนเข้ามาคูณมาหารนะคะ แล้วก็จะได้คำตอบค่า delta H จ้ะ